โอ้ไม่หายทุกคน โอ้โห โคตรหมาน <laughs> กระดามเต็มเลย ปูเต็มเลยครับโอ้ได้กบด้วยตัวหนึ่งเฮ้ยหนักหนัก เฮ้ย จุงกระครับผมสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆทุกคนครับ มาดูมากู้รอบครับผมรอบปลาไหล แปดอันแปดอันนะครับแปดอัน แปดอัน <laughs> รอบดักกบอีกสี่อันนะครับผม มาดูว่าจะเป็นยังไงมาใส่เมื่อวานครับใส่เสร็จก็มืดพอดี ก็ตอนมานี่ก็เป็นเป้าสายตาครับ <laughs> คนมองเต็มเลย ดูว่าจะยังอยู่ไหมนะครับผมไปไปดูครับลุ้นครับ ช่องอื่นก็ใส่ก็รอลุ้นว่าเขาจะหมานหรือไม่หมาน ช่องผมต้องรอลุ้นว่านอกจากจะหมานหรือไม่หมานแล้วจะหายหรือเปล่าครับจะยังอยู่ไหม เอ้ยเยอะ มีรอยเท้าครับผม นี่ มีรอยเท้าฮะ มีรอยเท้าไป โอ้ไม่หายทุกคน โอ้โห โคตรหมาน <laughs> กระดามเต็มเลย ปูเต็มเลยครับโอ้ได้กบด้วยตัวหนึ่ง เฮ้ยอะ เฮ้ยหมานเถอะหมานอยู่ดิ โอ้หมานครับผม เฮ้ยมีคนมาไปเฮ้ย เนี่ยมีคนมา นี่สดๆใหม่ๆครับ นี่ เดินไปนู่นด้วย เฮ้ยแต่ผมได้กบตัวหนึ่งเฮ้ยเอานะเว้ยหมานนะเว้ย มันหมานครับผม เอาหมานเฉย กบเล็กครับผมอ่าถือว่าหมานอ่ะเดี๋ยวได้ได้ปูเยอะด้วย ปูเดี๋ยวไว้ใส่รอบปลาไหล <laughs> ไม่ต้องหา ไม่ต้องหาปู ได้เฉยเลย เอาละครับแต้มแรกมาแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูหลังต่อไปครับผม เอาละครับผม เอ๊บ ตรงนี้อีกสองอันครับสามอันกับรอบดักกบครับรอบดักกบอันหนึ่ง เอ๊บ รอบปลาไหลสองอันครับ รอบดักปลาไหลสองอันรอบดักกบอันหนึ่ง รอบดักปลาไหล อยู่ตรงนี้ เป็นยังไงบ้างเนาะ โอ้โหครับเบาวิ่งเลยครับผม เดี๋ยวนะ โอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โหขุดรูใหม่ๆนึกว่ารูปลาไหลครับ เอาเสมือนเลย เธอ <laughs> ถ้าไม่มีขุยเนี่ยรูปลาไหลเลยเนี่ย เอาละดูลอบกบครับ ลอบกบนี้เป็นไง โอ้กระดาม โอ้โหปูเพียบ โอ้โห เหยื่อลูกปลาครับ ปูเข้าอย่างเดียว <laughs> อันนี้ไม่มี ไม่มีปลาเลยไม่มีกบเลย เอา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  โอ้โหปูครับ อภิมหาปู ฮึบเอาละ วางไว้ ตรงนี้อีกอันนึง ปลาไหล สิได้บัว โอ้โห นั่นมีปลาตีข้างในอีก ไม่มาครับ เอ้ยไม่มาแล้วปูมาไงวะเนี่ย ปูมาข้างบนครับ ไต่ขึ้นมาบ่วะ มันเป็นตรงนี้ครับนิ้วหมายครับ มาแบบนี้ปลาไหลเยอะไหม นี่ครับ ผมใส่ตาม คำแนะนำของอีสานเขียวครับขอคำแนะนำเข้ามายังอยู่ไหมเนาะอย่าหายเด้อ เฮ้ยยังอยู่ไหมเฮ้ยน่ายังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ อึ๊บอ่านี่ครับ เฮ้ยหนักหนัก เฮ้ย โอ้โห หนักแล้วสมองเนี่ย <laughs> ได้ตัวมันเหมือนเดิมเลยไอตัวกินเนี่ยกระดองแข็งเนี่ย โอ้โห เขาใส่บางลั่นเดี๋ยวปูทำไมเข้าดีแท้ ที่ใส่ตุ่มดักปลาไหลไม่ไม่เข้าหรือ นี่อีก ยังไม่หมดครับ เฮ้ ฮึบ เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะ ยังไม่หมดก็แปลว่าก็ยังไม่หมดลุ้นครับ ยังมีความหวังอยู่ ยังมีความหวัง ที่จะได้ตัว อึ๊บอึ๊บโอ้ยหนักหรือเปล่าครับอืด โอ้โหหนักเหลือเกินครับ หนักแล้วมีปูเข้าอีก โอ้โห ปลาไหลบ่มีเลยบ่หมายนี้ นี่อย่างหนึ่งครับ ปิดหญ้าอย่างดี โอ้ยเหยื่อลอยครับเกี่ยวอะไรกันไม่รู้นี่ โอ้โหมาแล้วครับเอ้ยตัวนี้ตัวสวยขึ้นครับ เฮ้ยใหญ่ขึ้นเว้ยได้แล้วครับแต้มแรกครับผม เอาแล้ว ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับผม ใหญ่สุดที่เคยได้แล้ว <laughs> ตัวนี้ครับ เอาแล้วเว้ย เอาวะมาวะ นี่รอบกบ รอบกบทำงานไหมเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะดู มันใช่รอบดักกบรอบดักปูครับเอาเฮ้ย เอา ปลาหายเกลี้ยง มีแต่ปูตัวน้อยตัวเดียว อะไรกินหมดอ่ะ เหยื่อหายหมดเลยครับ เอาแล้ว ไปดูรอบต่อครับ หมดยังฮะหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เอามาแปดอันนะ นี่ไงยังไม่หมดยังไม่หมด อีอีกสองอันสองอัน อีกสองอันสองอัน หนักไหมหนักไหมหนักไหมโอ้โหหนักเกินคาด <laughs> โอ้อย่างนี้ครับ นอนตะกบ อึ๊บ อึ๊บมาโอ้โหไม่มาครับ อือหือใส่ตามทฤษฎีทุกอย่างครับ ตามป่ารกๆก็ยังไม่มาครับ นี่นะมาไหม โอ้โหเพียบ ปูเพียบ โอเคครับผม สรุปแต้มครับปลาไหลหนึ่งโตครับหนึ่งตัวนะปลาไหลหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ ปูอีกโอ้โห ลอบแทบแตกพี่น้อง สุดยอดอะ ลอบแทบแตก นี่ ปูนับสิบตัว <laughs> กบอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวกบผมจะปล่อยนะเพราะว่าตัวเขาเล็กเกินครับผม เนี่ยตัวเล็กเกิน ไม่ใหญ่มากเอาละ มาดูกบกันครับนี่กบเล็กครับผม อ่านี่ฮะ เดี๋ยวจะปล่อยไว้นะฮะ นี่ก็ขอบคุณที่เข้ามาให้ได้คลิป <laughs> เดี๋ยวจัดเริ่มจัดทางเลยเดี๋ยวไปดักตามนาดีกว่านะครับไอ้พวกรอบรอบดักปลาเนี่ย ดักตามท้องนาดีกว่านะครับผม ตามคลองตามอะไรยังไม่ใส่นะฮะส่วนรอบปลาไหลเดี๋ยวหาหมายใหม่ครับ เอาจริงวันนี้ครับเพราะว่าแต้มเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยกบแป๊บนึง อ่ะโอเคปล่อยเรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้ครับรอบนี้ก็ปูเหมือนกัน ก็เอาไปดองเอาอะไรได้เลยนะนี่แต่ว่าเดี๋ยวเอาไปใส่ทำเป็น เหยื่อดักปลาไหลเหมือนเดิมครับผม นะฮะแต่วันนี้เราไม่ต้องหาแค่ปลาเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ไปหาปลาขอนครับ หาเดินตามนาดูว่าตรงไหนมีน้ำแห้งบ้างนะครับ เอาสวิงไปช้อนเอาปลานะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับผม คลิปนี้ก็พอได้ตื่นเต้นครับผมนะฮะไปครับสวัสดีครับ